ดีแล้วดีแล้ว ดีกว่าไม่พูด
มัวแต่เพื่อนด่าดิพี่
เออไม่ด่าหรอก
ผม
เดี๋ยวเจอเขา
ดีกว่าเราเล่นดีกว่าเราเล่นปิดเป็นใบอ่ะนึกออกปะ
เนี่ยแค่มันส่งบิดนั่นแหละ
จริงๆเสียงมันเป็นนอกเรื่องเลยจริงๆเสียงเกมอ่ะ
เอาโอเอแล้วก็ยัดแม่งเลยเอาแบบแสบหูไอ้เหี้ย
อ๋อซีเกมยิงไป32ตัวโคตรโหดเกินว่ะ
อยากเล่นจังเลยด่านรถไฟเนี่ย
อ่ะมันเปลี่ยนตัวนี่
เปลี่ยนดี
ใช่ไหมใช่
มันมี OA ที่แบบขายแบบไม่มีจุกมั้งไหม
เนี่ยถามหน่อยแม่งตัวละครชื่อเฮียอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย
มันใช้แบบ
โอมจะไปสู่บ้าน
สกรีนในสกรีนใช่ไหม เบื่อด่านนี้ที่หายเลย เอา ต้องไปเล่นหรอกขนาดนี้ก็กำลังดีแล้ว
กูคุยดีๆไอ้เบนนะครับพ่อมึงอะ
ขนาดคิดมันยังยิงเป็นอันนี้เลย <laughs> จะให้มันเล่นไหมล่ะ
เล่นแล้วชนะไหมล่ะคะ
โคซองนี่น่ากิน
ถามแค่นี้เองไม่เตะกูอีกแกหวั่นนั่นน่ะแค่ถามดีเจ็ดเอง
เล่นเล่นไวเล่นช้าติดเล่นไวเล่นช้า
มันหวั่นเราไอ้ยิ่งมันหวั่นเรา
อะไรไม่ผิดไม่
ติดเล่นไวเล่นช้าด่านเนี้ย
ไม่ผ่านจัดอะ
ช้าพอช้าช้าช้าบุก
ไม่หิวเลยขนาดนั้น
กูดับบิวค้างไปแล้วเมื่อกี้ ถอยมา
ช้าหรอ
กลับมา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 ก่อน
เดี๋ยวตาหน้า
มันถึก
เดี๋ยวตาหน้าออกกลาง8คนเลยนะ
เราเลือดร้อยเยอะไอ้ยิ่ง
เหี้ยไว้บนไม่ได้
เล่นเล่นตรงนี้ให้หน่อยดิเล่นตรงนี้ให้หน่อย เล่นมุมแอบยิงอ่ะ
ออกกลาง8คน
บนแล้ว เจ็บเล่าตัวนั้น
ยืนยืนยืนเดี๋ยวหัวแตก ยิงไม่ทันว่ะ
ยิงไม่ทัน
เจ็บแล้วนะตัวหนึ่งเจ็บแล้วนะตัวหนึ่งนะ
เอ้ยกลางมากลางออก
ยาวหนึ่งนะยาวหนึ่งนะยาวเจ็บนะ ไอ้เฮียมุมปิดไอ้สัตว์
เฮ้ยมันโดน
มุมฉีกแล้วพี่ยิงไป3 เมตรอะตัวนั้นอะ
อีกเม็ด
นันโดดยิงเนี่ย
ไอ้เจโอเฮีย
เดี๋ยวมันจะตัวสองเข้ามา
ปาเลยไอ้ยิ่ง
โหไอ้เฮีย
บ้าน
บ้านเรา
ไอ้เฮียมันกลัวเราไหลด้วยน่ะ
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมอบ หลบคนมันแดกระเบิดอีก
ไม่ต้องขึ้นมา
สู้กลางสู้กลางสู้กลาง
ได้
กลางไปเลยเนี่ยสู้หมด
ไอโออยู่กลางนะไอโออยู่ไอโอเล่นยาวอะ
ไป
เดี๋ยวไปไหนรีบไปไหนรีบไปไหน
อ้าในเอตัว
ไว้ล่างไว้ล่าง
กลาง
ในเอด้วย
ไอโออยู่ไว้
ในบ้านเอลึกเอลึกหนึ่ง
ไอโออยู่ไว้ล่าง
ไม่เรา
สวยสวยสวยใจเย็นใจเย็นเหลือใคร
ยึดกลางได้เรารีบ
เหลือเอเหลือห้องแดงกับนี้นะห้องแดงกับบีป่ะ
เราดันทำไม
ไปสามแยกสามแยกสามแยกตัว
โอ้
สามแยกตัวครับ
อะไรวะ
สามแยกกับเอลึก
สามแยกตัว อยู่ไว้ล่างปะ
ระวังแดงด้วย
ไม่แน่ใจนะ
ไม่เราสู้กลางเราอยู่ในกลางก่อนใจเย็น
เฮ้ย
รีบไปไหน
อยู่ข้างล่าง ตัว
เสียงตีนมันหลุดใกล้ๆเนี่ย
ไม่กระโดดยิงกระบาลเม็ดเดียวไอ้เหี้ย
อย่านั่งมาหากูนะ
รอเชี่ยอะไร
อย่านั่งนะ
มันเสียงมันหลุดนะพี่
เสียงเราอะ
ตรงนี้ตรงนี้
เสียงมันหลุดอยู่ไว้ล่างนี่แหละไอ้เหี้ย
ใช่ปะเออ
เออเออเนี่ยสับปืนละ
ไว้ล่าง
ไปกระทืบมันไปพี่ไปกระทืบมัน
อยู่ประตูซ้าย
ดูกระสุนมันนี่เฮีย
เออเหี้ยผมว่าผมไม่ฟาดนะเว้ย
อะไรของมันวะ เดี๋ยวคนนิ่งอ่ะ
ปืนไม่ดีเลย
สู้กลางใจเย็นก็ได้ครับไม่ต้อง
<laughs>
เอากลางแล้วพี่
ปีเลขว่าลั่นสี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมกลัวแบบยางมันวิ่งตัดมาไงผมเลยไปดู
เฮ้ยเฮ้ยไว้ล่างไว้ล่าง
ใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเสียงยาวดันบ้าน
ลองยาวดันนะพี่
ไม่น่ารอ
เฮ้ยสะพานสะพานตายสะพาน
สวยตัด
โอ้โอ้
ตาย
แล้วตัดพีโฟตัดพีโฟ
โอ้
ระวังยาวด้วยระวังยาวด้วย
ยาวไม่เห็นค่ะ
ไว้ล่างบึมเลยไว้ล่างบึมเลย
ยาวไอโอมันอยู่ไอโอมอยู่
เราคุมกลาง
ตาม
ปาควันนะพี่เดี๋ยวปาควันนะพี่หน่อยมีควันปะปลายาว
ให้แล้วคุมกลาง ไม่มีไม่หมดแล้วครับ
ไม่
ผมโดดล้อส้นตีนอยู่
ขึ้นมาบนได้ไหม ยัดไว้บนสักคนก็ได้
ให้บนบนบน
สามแยก
ไว้บน
สวยสวยนั่นสวย
เดี๋ยวครับโนเรือ13
พี่ถอยมาได้ปะ
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้แม่ตาระเบิด
กลางหนึ่งนะกลางหนึ่งนะ ยิงไม่ตายเอ้ย
ซ้ายมือนั้น
ตัวคู่หนึ่งตัวคู่ออกกลาง
โหไว้
สาม
ตัวคู่
ล่างตัวปะ
แยก
สามแยก
ไว้ล่างดักอยู่นะซ้ายมือสั่งประตู
ไอ้
อืมดู
โอ้โหกลางออกกลาง
แรงชัวร์
ตดหัวกูอีกแล้วไอ้พ่อมึงล็อกหัววะแค่นี้
ไอ้โอมันจะอยู่ไว้ล่างตรงซ้ายทางเข้า
ใช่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 
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
ถมไม่ได้บนถมบนถมล่างถมบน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  ถมบนให้ถมบนให้
มีตัวหนึ่งนะ
ตายตายตาย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ไว้ล่างอ่ะ
ในเอในเอในเอ
ไว้ละหน้ากลางตายตัวนึงเหลือหน้าเอ
อยู่หน้าเอตายแล้วไม่ใช่เหรอ สามแยกระวังสามแยก
เอในเอในเอตายเอได้เอได้
บีตัวบีตัว
ยัดยัดยัดเอ
วี
เราเล่น
เก็บตัวเก็บ
ปล่อย
เรา
ตัวเก็บตัว
ปล่อยปล่อย
มัน
เก็บตัว
เล่นเอเล่นเอรวม
กะโยโย่กับเล่นเอ
อย่า ไปตามมันอย่าไปตาม
ไป
วางระเบิดไป
มันปล่อย
ตาย
วางระเบิดไปวางระเบิดไป
เหลือหนึ่ง
โดนเม็ดหนึ่งนะโดนชุดหนึ่งนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
สองตัวเลย
ปล่อยมัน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 
ซากครับ สวยสวยสวยนั่น ซากซากซากยิงหัวใหญ่เลย
แต่พี่นาย พี่นายเขาเอาจากที่สไปเดอร์ช็อตออกมาอยู่น่ะ
แล้วก็
พี่นายกำลังเท่น่ะ
ปาดผมไปทางซ้าย
เฮ้ยพี่นายเขาเท่อะ
ไอโอมันจะเล่นเล่น
ขอกูยิงเขาเถอะกูยังไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
พี่โดนได้ไงเมื่อกี้
ไม่รู้
โอ้โห เดินมารับระเบิดแท้ๆระเบิดพี่
ไอ้ยิ่งมึงไม่เคลียร์ไว้ล่าง
ไม่เคลียร์
อยู่ไว้ล่างไว้ล่างไว้ล่าง
ไอเอนอนนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
นั่นไงเดินหนีเนี่ย
ไปบนขึ้นไป
ดู
เอมีนะคะเออหน้าเอ
ตัวครับ
อุ้ย มันล็อกไอ้เหี้ยมันปูล็อก
มาได้ไงวะเนี่ย
มีตัวไปบ้านเราตัว
ทิ้งไง
ร้องหลังเนี่ย
ไอ้เหี้ยกระสุนไม่โดนหลุมบี
ถามได้มาจากไหนมาได้ไง
หลังมาจากไวบนบ้านเราพี่
ในรูบีนะ
เดินอยู่ตอนแรกอ่ะ
เนี่ย
นี่เห็นละ
เนี่ยมันเห็นได้ไงเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยท่าเป้าเลยไอ้สัตว์
โหยพี่ขี้ที่เดินมาอ่ะ
เหี้ย
เรื่องวันนี้อ่ะ
กูยิงกลางยังไงไม่รู้กูยังไม่เห็นตัวมันเลยกูยิงโดนอ่ะไอ้เหี้ย
ถามได้มาไงทิ้งกูไอ้ยิ่งเอ้ย
เออผมยังงงเลยเฮีย
โคตรฟุกเลยสัตว์ อ่ะไม่กล้าออกมาแล้วไอ้เหี้ย
ลองระเบิดหน่อยพี่
อยู่หน้าเออยู่หน้าเอหน้าเอ อยู่ไว้ล่างมี
ตายระเบิด ไอ้เหี้ยโอตายแล้ว
ระเบิดผมหมดว่ะ เราเข้ากลางนี่หรอ
มาล่างมาล่าง
วายล่าง
เดฟไปดิเพื่อน
โอ้โห
เหี้ย
หายสอง
ฝูงพี่เดฟ
ถึกมากไอ้
ไอเบีย
ยาวเจ็บบีเจ็บนะ
สวย
บีเจ็บบีเจ็บ
เฮ้ย
อ้าวเจอ headshot
บีเจ็บ
เฮ้ย
เฉย
บีเจ็บบีเจ็บใจเย็นใจเย็นวางระเบิดวางระเบิดเอมาวางเอวางเอวางเอ
เข้าเวเข้าเวเข้าเว ไปวิ่งห้องแดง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 
ไปวางให้หน่อยไปวางให้หน่อยไปวางให้หน่อย ไปวางให้หน่อยเร็ว
แล้ววันนี้พี่นายเข้าบ้านไปอยู่แล้ว
ล็อกไว้อยู่ใช่ปะนันมายังต้องแก๊งรอนะ
มันเล่น
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยแต่ละคน เพื่อนเล่นในไล่
ใคร นั่งกับกูวะ
สวยมาดิถมยาวถมยาวถมยาว ทิ้งพี่เดฟไปบ้านคนเดียว เพราะว่าพี่เดฟก็มีค่าแค่เฝ้า
เฮ้ย
ผมยาว
บ้าน
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวผมปาระเบิดสามแยกให้เดี๋ยวผมตามไป
เมื่อกี้มันเห็นกูได้ไงกูอยู่ในควัน
เออ